รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เพิ่นได้นำทีมช่วยเหลือและก็ให้กำลังใจเด็ก 2 ขวบกรณีถูกคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทำร้ายร่างกายค่ะ นายชูศักดิ์ ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่นก็ได้นำทีมเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปให้ความช่วยเหลือและก็เยี่ยมให้กำลังใจน้องเด็กชายอายุ 2 ขวบนะคะ
ค่ะ
กรณีที่ถูกคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนี่ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บฟกช้ำอยู่ที่ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ก็เกิดจากการเข้าแถวเพื่อว่าให้นำถาดหลุมอาหารกลางวันนี่มาซ้อนกันในลักษณะนี้เป็นเกมให้เด็กน้อยนี่ได้รู้ถึงการเก็บถาดอาหารให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
ค่ะ
โดยก็มีเด็กน้อยอายุประมาณ 2-4 ขวบค่ะ ซึ่งจะมีการสลับกันเล่นเกมอยู่ในแถว ตอนฮอดคิวของน้องผู้เสียหายค่ะ ก็ได้นำถาดหลุมมาวางซ้อนให้ตรงกับถาดที่วางก่อนหน้า แต่ว่าน้องนี่ใช้เวลาหมุนถาดนี่โดน
ค่ะ
ก็เลยถืกคุณครูนี่ค่ะทำร้ายร่างกายทุบตีด้วยถาดข้าวที่เป็นเหล็ก จนว่าร่างกายนี่มีบาดแผลฟกช้ำ ก็ด้วยความเป็นเด็กน้อยแหล้วเนาะ ก็อาจสิช้าแหน่บางเทื่อ
ค่ะ
ทั้งนี้ค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดและหน่วยงานที่รับผิดชอบเพิ่นก็ได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและก็เยี่ยมให้กำลังใจน้องเด็กชายอายุ 2 ขวบ ซึ่งเด็กน้อยนี่ก็มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้มอบของขวัญเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ครอบครัว ในส่วนของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้เข้ามาดูแลเรื่องคดีความ มีการเรียกร้องค่าเสียหายค่ะ 300,000 บาท และก็บ่มีการยอมความในเรื่องนี้ และเน้นย้ำสิเอาเรื่องให้ถึงที่สุด นอกจากนี้บ้านพักเด็กและครอบครัวก็มีแนวทางในการจัดอบรมให้ความรู้ด้านการดูแลเด็ก และการตรวจสุขภาพจิตของคุณครู เพื่อว่าเป็นการเพิ่มมาตรฐานและกะศักยภาพของครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะนะคะ ก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะนะคะ ออกมานำเสนอเรื่องของทั้งสองฝ่ายนั่นเอง แต่ว่าเรื่องของเด็กน้อยก็เป็นเรื่องของการใส่สมาธิ การใส่เรื่องของกำลังมือนะคะ เพิ่นจะมีการเคลื่อนไหว
ค่ะ
อาจจะบ่ทันได้แบบเป๊ะๆเหมือนผู้ใหญ่มากมายนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเรื่องของครูเองเพิ่นก็จะเบิ่งเรื่องของอาจจะเรื่องของการควบคุมอารมณ์ในช่วงนั้นอาจจะควบคุมบ่อยู่นะคะคุณผู้ชมก็รอฟังนะคะ ทั้งสองฝ่ายก็แล้วกัน ก็ขอให้มีข้อยุติ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องนำนะคะ